สวัสดีค่ะเด็กๆ ปิดเทอมเฉพาะกิจโควิดนะคะ เรามาเจอกันอีกรอบในช่วงปิดภาคเรียนนี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านศึกษาคลิปนะคะคุณครูมีคลิปที่น่าสนใจให้เด็กๆได้ทดลองศึกษาแล้วก็ทดลองทำนะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะ
การหาความยาวรอบรูปวงกลมหรือความยาวของเส้นรอบวง สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับสู่วิชาคณิตศาสตร์หน่วยการเรียนใหม่ สำหรับวันนี้เป็นเรื่องรูปวงกลม เกี่ยวกับการหาความยาวรอบรูปวงกลม หรือความยาวของเส้นรอบวงกลม ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้พายกำลังจะเริ่มเรียนวิชาคณิตศาสตร์พอดี เพื่อนๆ มาเรียนด้วยกันนะครับ
อ้าว สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีเรื่องเกี่ยวกับรูปวงกลมมาสอนนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ ให้นักเรียนช่วยกันบอกส่วนต่างๆของรูปวงกลมนี้ จะได้ว่ายังไงนะ ใครบอกได้บ้างครับ
หนูค่ะ รูปวงกลมนี้ชื่อว่า รูปวงกลม A ค่ะ เพราะมีจุด A เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมค่ะ
ถูกต้องครับ การเรียกชื่อรูปวงกลมนั้นเราอาจเรียกตามอักษรที่เป็นจุดศูนย์กลาง เช่น รูปวงกลมนี้มีจุด A เป็นจุดศูนย์กลาง เรียกว่ารูปวงกลม A ครับ แล้วนอกจากนี้ยังมีอะไรอีกบ้างนะ วินช่วยตอบหน่อยครับ
ได้ครับ นอกจากนี้ยังมีส่วนของเส้นตรง AD AC และ AB เป็นรัศมีของรูปวงกลมครับ
ใช่แล้วครับ รัศมีคือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายข้างหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของรูปวงกลม และจุดปลายอีกข้างหนึ่งอยู่บนเส้นรอบวงครับ
ผมขอตอบบ้างครับ รูปวงกลมนี้มีส่วนของเส้นตรง BC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมครับ
เก่งมากครับ เส้นผ่านศูนย์กลางคือส่วนของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางและมีจุดปลายทั้งสองข้างอยู่บนเส้นรอบวง และคอร์ดคือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายทั้งสองอยู่บนเส้นรอบวง ในวงกลม A มีส่วนของเส้นตรงที่เป็นคอร์ดประกอบอยู่ด้วย ซึ่งคอร์ดคือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายทั้งสองอยู่บนเส้นรอบวง นักเรียนทราบไหมครับว่าส่วนของเส้นตรงใดบ้างที่เป็นคอร์ดของวงกลม A
หนูทราบค่ะ คอร์ดของวงกลม A คือส่วนของเส้นตรง EF และส่วนของเส้นตรง BC ค่ะ นอกจากนี้ส่วนของเส้นตรง BC ยังเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุด และเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมด้วยค่ะคุณครู
ใช่แล้วครับ
นักเรียนทุกคนมองเห็นแกนกระดาษชำระนี้หรือเปล่าครับ
เห็นครับ
นักเรียนเห็นหน้าตัดกระดาษชำระในมือครูนี้เป็นรูปอะไรครับ
รูปวงกลมครับ
นักเรียนคิดว่าเราจะวัดความยาวของเส้นรอบของแกนกระดาษชำระได้ยังไงครับ
ไม่ทราบค่ะ
เราสามารถวัดความยาวของเส้นรอบของแกนกระดาษชำระได้โดยครูใช้กรรไกรตัดแกนกระดาษชำระแล้วคลี่ออกเราก็จะสามารถวัดความยาวของเส้นรอบวงของแกนกระดาษชำระได้แบบนี้ ถ้าครูอยากวัดความยาวของเส้นรอบรูปของวงกลมล่ะครูจะต้องทำยังไง นักเรียนคิดว่าครูจะคลี่รูปวงกลมออกได้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้ค่ะ
ใช่แล้วครับครูไม่สามารถคลี่วงกลมออกมาได้ครูจึงใช้เชือกพันรูปวงกลมแล้วตัดเชือกให้เท่ากับขนาดของวงกลมเพื่อวัดความยาวของเส้นรอบรูปของวงกลมครับ ครูนำความยาวของเชือกที่พันวงกลม E และวงกลม L มาวาดบนกระดานจะได้ความยาวเส้นรอบรูปของวงกลม E เท่ากับส่วนของเส้นตรง RE และความยาวเส้นรอบรูปของวงกลม L เท่ากับส่วนของเส้นตรง AL ตอนนี้เราก็สามารถวัดความยาวของเส้นรอบวงได้แล้วแหละครับ จากรูปสามารถสรุปได้ว่ารูปวงกลมใหญ่จะมีเส้นรอบวงยาวกว่ารูปวงกลมเล็ก นักเรียนทุกคนครับถ้าเราต้องการหาความยาวเส้นรอบรูปของวงกลมโดยไม่ใช้เชือกพันรูปวงกลมเราจะหาคำตอบได้ยังไงครับ
ไม่ทราบครับ
นอกจากการใช้เชือกพันรูปวงกลมแล้วเราสามารถหาความยาวเส้นรอบรูปของวงกลมได้จากสูตรแต่จะเป็นสูตรอะไรนั้นก่อนอื่นไปดูตัวอย่างเหล่านี้ก่อนนะครับ จากตัวอย่างรูปวงกลมทั้งหมด5รูปซึ่งมีความยาวของรัศมีและเส้นผ่านศูนย์กลางที่ต่างกันตั้งแต่2เซนติเมตรถึง5เซนติเมตร ด้วยความยาวที่ต่างกันนี่เองจึงทำให้ความยาวเส้นรอบรูปของวงกลมต่างกันด้วยตั้งแต่ 6.28 เซนติเมตรถึง 15.71 เซนติเมตร ถ้าเรานำความยาวเส้นรอบวงของวงกลมหารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางคำตอบที่ได้จะเท่ากันทั้งหมดนั่นคือ 3.14 ครับ ค่า 3.14 เป็นค่าคงที่เพราะไม่ว่าจะหาจากรูปวงกลมที่มีความยาวรัศมีหรือเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าใดเมื่อนำไปหารความยาวรอบรูปของวงกลมนั้นๆก็จะได้ 3.14 เสมอครับ ค่าคงที่ 3.14 นี้เราใช้สัญลักษณ์พายเป็นตัวแทนดังนั้นพายจะมีค่าประมาณ 3.14 หรือพายมีค่าประมาณเศษ 22 ส่วน 7 ดังนั้นจากที่มาของพายเราสามารถเขียนพายในรูปของพายเท่ากับความยาวรอบรูปวงกลมหารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง จากสมการข้างต้น ความยาวรอบรูปวงกลมเท่ากับพายคูณกับความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง และความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ2เท่าของรัศมี หรือ2คูณรัศมี ดังนั้นความยาวรอบรูปวงกลมจึงเท่ากับพายคูณกับ2คูณรัศมี ถ้าแทนความยาวรัศมีด้วยตัวอักษร r แล้ว ความยาวรอบรูปวงกลมเท่ากับพายคูณ2คูณ r หรือเท่ากับ2คูณพายคูณ r นั่นคือความยาวรอบรูปวงกลมเท่ากับ2คูณพายคูณ r หรือ2พาย r ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เราสามารถใช้สูตร2พาย r นี้หาความยาวรอบรูปวงกลมได้โดย จงหาความยาวรอบรูปวงกลมต่อไปนี้ เมื่อกำหนดพายประมาณเศษ 22 ส่วน 7 วิธีทำกำหนดรัศมีวงกลมยาว 7 เซนติเมตร ความยาวรอบรูปวงกลมเท่ากับ2พาย r มีค่าประมาณ2คูณเศษ 22 ส่วน 7 คูณ 7 มีค่าประมาณ 44 เซนติเมตร ดังนั้นความยาวรอบรูปวงกลมมีค่าประมาณ 44 เซนติเมตร
ช่วงนี้ชี้แนะ
ในการทำโจทย์เรื่องรูปวงกลม ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดค่าพาย r มาให้ว่าเป็นเศษ 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 ให้น้องๆเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เอาล่ะครับ กลับเข้าสู่บทเรียนกันอีกครั้ง ครูจะยกตัวอย่างให้ดูอีกข้อนะครับ จงหาความยาวรอบรูปวงกลมต่อไปนี้ เมื่อกำหนดพายประมาณเศษ 22 ส่วน 7 วิธีทำกำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 14 เซนติเมตร ดังนั้นรัศมีจึงเท่ากับ 14 หาร 2 เท่ากับ 7 ความยาวรอบรูปวงกลมเท่ากับ2พาย r มีค่าประมาณ2คูณเศษ 22 ส่วน 7 คูณ 7 มีค่าประมาณ 44 เซนติเมตร ดังนั้นความยาวรอบรูปวงกลมมีค่าประมาณ 44 เซนติเมตร เป็นไงบ้างครับ นักเรียนมีตรงไหนที่ไม่เข้าใจบ้างหรือไม่
ไม่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นในช่วงท้ายนี้ครูจะสรุปเนื้อหาให้ฟังอีกครั้งนะ เราสามารถหาความยาวรอบรูปวงกลมได้จากสูตรความยาวรอบรูปวงกลมเท่ากับ2พาย r ซึ่งมีที่มาจากพายเท่ากับความยาวรอบรูปวงกลมหารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง จากสมการข้างต้น ความยาวรอบรูปวงกลมเท่ากับพายคูณกับความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง และความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ2เท่าของรัศมี หรือ2คูณรัศมี ดังนั้นความยาวรอบรูปวงกลมจึงเท่ากับพายคูณกับ2คูณรัศมี ถ้าแทนความยาวรัศมีด้วยตัวอักษร r แล้ว ความยาวรอบรูปวงกลมเท่ากับพายคูณ2คูณ r หรือเท่ากับ2คูณพายคูณ r นั่นคือความยาวรอบรูปวงกลมเท่ากับ2คูณพายคูณ r หรือเท่ากับ2พาย r โดยกำหนดให้พายมีค่าประมาณเศษ 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 ครับ น้องๆครับ วันนี้ทุกคนคงได้ความรู้ไปไม่น้อย คราวหน้ามาติดตามกันต่อ สวัสดีครับ
เด็กๆเรียนรู้แล้วเป็นยังไงบ้างคะเข้าใจหรือเปล่าถ้าไม่เข้าใจเด็กๆเปิดคลิปทบทวนบ่อยๆแล้วก็อ่านหนังสือเรียนทบทวนเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดท้ายบทซึ่งจะมีแบบฝึกหัดสำหรับการทดลองทำอยู่แล้วแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูมา ถ้าไม่เข้าใจจริงๆให้ ส่งคำถาม inbox มาใน ไลน์กลุ่มหรือในเฟซกลุ่มได้นะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ